สวัสดีครับวันนี้ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยนะครับจะมาสอนสาธิตการผสมน้ำมันหรือว่าการใช้เครื่องสตาร์ทเครื่องซูเปอร์ โรตารี่นะครับเครื่องยนต์สองจังหวะสองแรงม้านะครับ เราจะมาดูวิธีการผสมออโตลูบเลยนะครับ น้ำมันเบนซิน หนึ่งลิตรนะครับเดี๋ยวจะเอา กระติกตวงนะครับ เติมน้ำมัน เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งลิตร เติมให้ได้หนึ่งลิตรนะครับแล้วก็ ตวงออโตลูบอีกทีหนึ่ง อ่าครับ ถังนี้จะบรรจุได้หนึ่งลิตรนะครับ อันนี้จะเป็นออโตลูบ สองทีนะครับ ใช้น้ำมัน หนึ่งลิตร ออโตลูบสองที ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับหรือว่าห้าสิบซีซีนะครับ อันนี้นะครับ น้ำมันที่ตวงแล้ว ห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่าห้าสิบซีซีคืออันนี้นะครับแล้วก็ผสมกันแนะนำให้ผสมด้านนอกนะครับอย่าผสมเทลงในถังเชื้อเพลิงเลยโดยตรงนะครับผสมแบบนี้นะครับ การสตาร์ทเครื่องนะครับ ทุกครั้งนะครับ ต้องผสมน้ำมันออโตลูบนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับถ้าเราไม่ผสมออโตลูบ หนึ่งต่อห้าสิบเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ครับ พอเราผสมได้แล้ว ปิดฝาแล้วก็เขย่าสักนิดหน่อยให้ให้เขาเข้ากันนะครับ แล้วก็เติม ส่วนตัวเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ด้านนี้นะครับเปิดฝาสีดำออกมา ออกมาเลยนะครับ อ่าแล้วก็ใช้กลวยนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันทุกอย่างแล้วนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงผสมออโตลูบสองทีนะครับหนึ่งต่อห้าสิบเสร็จแล้วแล้วก็ถัง บรรจุสารเคมีนะครับน้ำมันดีเซลผสมน้ำยาฆ่ายุงหรือว่า น้ำเปล่าผสมยาฆ่ายุงนะครับถังนี้บรรจุได้ สองจุดแปด ลิตรนะครับพอเรา เติมสารเคมีเสร็จเติมน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงเสร็จถ้าเราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับครับเวลาเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับเราต้องกดปั๊มลูกยางตัวนี้นะครับถ้วยลูกยางเนี้ยปั๊มปั๊มปั๊มจนกว่าน้ำมันเขาจะเต็มถ้วยนะครับหลังที่เราเติมน้ำมันเสร็จปั๊มลูกยางน้ำมันตัวนี้ใต้คาบูเสร็จขั้นตอนต่อไปคือการยกโช้คครับยกโช้คขึ้นมาแล้วก็การสตาร์ทเครื่องนะครับพอยกโช้คเสร็จก็มาดึงคันเร่งขึ้นนิดหน่อยครับดึงคันสตาร์ทนี้ได้เลยครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับให้เรากดโช้คลงครับ จะทำการพ่นใช่ไหมครับถ้าทำการพ่นเราต้องเร่งเครื่องให้สุดนะครับ อ่าดันยกคันเร่งให้สุดเลยเวลาเราจะปล่อยน้ำยาเราต้องบิดก๊อกลงนะครับ บิดลงมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ถึงจะทำการฉีดพ่นได้แล้วก็พอโรตารี่เขาทำงานเราก็ถึงจะ กด ตัวนี้นะครับ กำตัวนี้เพื่อปล่อยละอองนะครับ หลังจากที่เราเลิกใช้งานอันดับแรกคือเราพ่นเสร็จนะครับให้ลดคันเร่งลงก่อนนะครับ ลดคันเร่งให้สุดแล้วดับเครื่องครับกดปุ่มปุ่มสีแดงเพื่อทำการดับเครื่อง ครับ มาดูการสตาร์ทเครื่องวิธีการใช้เครื่องแล้วก็พ่นจริงกันเลยนะครับครับเราจะมาทำการสตาร์ทเครื่องแล้ว ดูการสาธิตการพ่นให้เลยนะครับ